กลับมาติดตาม Smart Money กันต่อนะคะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำประกันชีวิตกันค่ะ หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าการทำประกันชีวิตที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนั้นควรจะมีทุนประกันเท่าไหร่กัน เราจะคำนวณได้อย่างไรไปฟังคุณกริช เศรษฐนันท์เล่าให้ฟังใน Smart Planning ค่ะ
Smart Planning ในหัวข้อวางแผนประกันกรมธรรม์ต้องบริหารนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 4 นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าเราควรจะมีทุนประกันเท่าไหร่นะครับ แน่นอนสำหรับการทำประกันภัยนะครับ หรือประกันไม่ว่าจะเป็นประกันวินาศภัยนะครับ ประกันชีวิตนะครับ ประกันสุขภาพก็ตามนะครับ สิ่งที่ควรวิเคราะห์ก็คือเราจะต้องมีการกำหนดทุนประกันนะครับ หรือจำนวนเงินเอาประกันที่เหมาะสมกับเรานะครับไม่ใช่ว่าการทำประกันชีวิต หรือว่าประกันวินาศภัยทำโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงทุน เราก็จะไม่ได้รับประกันภัยหรือประกันวินาศภัย ประกันชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับสำหรับการคำนวณทุนประกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าพูดถึงประกันชีวิตนะครับ เราอาจจะมีวิธีการคำนวณได้ 2 วิธีนะครับหลักๆนะครับ วิธีแรกก็คือการคำนวณตามมูลค่าทางเศรษฐกิจของบุคคลนะครับ หรือ human life value นะครับ human life value เนี่ยลักษณะของมันก็คือการเป็นคำนวณตามแนวคิดที่ว่าบุคคลใดๆก็ตามเนี่ยย่อมมีมูลค่านะครับ แต่ความหมายก็คือไม่ได้หมายถึงตีคนเป็นราคาเป็นเงินอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเราตีตามศักยภาพนะครับของบุคคลคนนั้นนะครับ หากเกิดการสูญเสียชีวิต หรือสูญเสียศักยภาพในการทำงานก็ตามนะครับ เราจะมีการชดเชยอย่างไร เพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพของบุคคลคนนั้นที่เขาสามารถหารายได้ได้ แต่ว่าต้องสูญเสียไปนะครับ วิธีการคำนวณเนี่ยก็คืออาจจะคำนวณจากโครงสร้างของศักยภาพของผู้ทำประกันนะครับ ก็คือปัจจุบันรายได้เท่าไหร่นะครับเราอาจจะคำนวณในแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดไม่เกิดการสูญเสีย ไม่เกิดการเสียชีวิต ไม่เกิดการสูญเสียศักยภาพทุพพลภาพนะครับจริงๆ แล้วบุคคลคนนั้นจะต้องสร้างรายได้ไปได้อีกกี่ปีนะครับ ตัวอย่างเช่นอาจจะคำนวณจากปัจจุบันไปถึงเกษียณนะครับ ควรจะสร้างรายได้ได้กี่ปี เราก็เอามากำหนดเป็นทุนประกันนะครับ นี่คือการคำนวณตาม human life value หรือตามมูลค่าทางเศรษฐกิจของบุคคลนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการคำนวณตามความจำเป็นนะครับ ตามความจำเป็นความหมายก็คือ ปัจจุบันเรามีภาระอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราจะทำประกันนะครับภาระมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น ภาระที่การจ่ายเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ การเก็บเงินเพื่อเป็นเป้าหมายทางการเงินสำหรับผู้อื่นนะครับ เช่น การเก็บเงินให้บุตรนะครับ เพื่อจะใช้ศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับ หรือว่าปัจจุบันมีภาระในการผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็ตามนะครับ แนวคิดนี้นะครับอยู่ในมุมมองที่ว่าหากเกิดการเสียชีวิต ในปัจจุบันนะครับในระยะเวลาอันใกล้นะครับจะต้องดูว่าครอบครัวจะต้องมารับภาระต่อได้ไหมหรือว่า มีความสามารถที่จะรับภาระต่อได้ไหมนะครับถ้าเกิดไม่สามารถรับภาระต่อได้เราก็ต้องมีการทำประกันนะครับเป็นการโอนความเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นถ้าปัจจุบันมีการใช้จ่ายเลี้ยงดูครอบครัวอยู่ประมาณเดือนละ 10,000 บาทนะครับเราก็ต้องคำนวณว่าเดือนละ 10,000 บาทนั้นเราจะควรจะมีการ เก็บทำทุนประกันเนี่ยให้มีความสามารถในการเลี้ยงดูครอบครัวต่อเนื่องไปได้อีกกี่ปีหลังจากที่เราไม่สามารถหารายได้ให้ครอบครัวได้แล้วนะครับหรือมีภาระในการผ่อนบ้านอยู่ประมาณ1 ล้านบาทนะครับก็ต้องทำทุนประกันบวกเข้าไปด้วยนะครับอีก1 ล้านบาทเป็นต้นนะครับดังนั้นทุนประกันเนี่ยหรือจำนวนเงินเอาประกันภัยนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามระยะเวลาตามความเหมาะสมนะครับเพราะเวลาผ่านไปเช่นการผ่อนบ้านต้นเงินต้นลดลงนะครับก็อาจจะมีการลดทุนประกันลงนะครับหรือว่าการศึกษาลูกนะครับบางทีอาจจะมีแหล่งรายได้จากภรรยาเข้ามาช่วยในการเก็บนะครับก็อาจจะปรับเปลี่ยนทุนประกันให้เหมาะสมได้ครับและนี่ก็คือการวางแผน กำหนดทุนประกันของเราใน Smart Planning ครับ